สวัสดีค่ะ วันนี้ฟังก็จะมาบอกขั้นตอนการอัปเกรดเป็นมีตังเกอร์นะคะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะมาสู่หน้าตาระบบนะคะ หน้านี้ให้เพื่อนๆทุกท่านกดคำว่า click here นะคะ กดเข้าไป เราก็จะมาเจอหน้าสินค้าแบบนี้นะคะ อัปเกรดเป็นมีตังเกอร์ ให้กดจิ้มลงไปตรงสินค้าเลยค่ะ หลังจากที่กดจิ้มตรงสินค้าเรียบร้อยเนาะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกดยืนยันการสั่งซื้อค่ะ กดยืนยันการสั่งซื้อเลยนะคะ ก็จะมาสู่หน้าต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆทุกท่านใส่ที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะคะ ใส่ให้เรียบร้อยชัดเจนนะคะ หลังจากนั้นก็กดตรงคำว่ายืนยันการสั่งซื้อ กดจิ้มลงไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ เป็นการชำระเงินนะคะ ผ่าน คิว อาร์ Code เนาะ ให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ แคปหน้าจอนี้นะคะ แคปหน้าจอนี้ไว้เลยนะคะ หลังจากที่เราแคปหน้าจอเสร็จก็ไปสู่แอปนะคะ ธนาคารของเราในมือถือเนาะ กดเข้าไปนะคะและไปเลือกตรงคำว่าสแกนเพื่อจ่ายค่ะ หลังจากนั้นก็ไปกดเลือกนะคะ สแกนเพื่อจ่ายแล้วก็ไปกดเลือกรูปภาพนะคะ ที่เราได้ทำการแคปหน้าจอไว้เมื่อกี้เนาะ เพื่อที่จะจ่ายนะคะ ผ่าน คิว อาร์ Code ก็กดเลือกไปนะคะ ใส่จำนวนเงินนะคะ สองหกเก้าเก้า นะคะ อันนี้บวกค่าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใส่จำนวนเงินลงไปนะคะ บันทึกช่วยจำ ฟังจะใส่คำว่ามีตังนะคะ ชอบชื่อนี้มากๆเลย เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะคะ การโอนของเราเนาะ ยืนยันเสร็จเรียบร้อยก็บันทึกสลิปค่ะ ให้เพื่อนๆทำการบันทึกสลิปนะคะของเรา และกลับเข้าไปสู่หน้าระบบมีตังนะคะ กดอัปโหลดสลิปเพื่อแจ้งการชำระเงินค่ะ เลื่อนลงมานะคะ เลือกตรงคำว่า เห็นไหมคะ เลือกไฟล์นะคะ กดจิ้มเข้าไปตรงคำว่าเลือกไฟล์ ก็ไปเอาภาพสลิปนะคะ การโอนที่เราทำการบันทึกเมื่อกี้เลยนะคะ มาใส่ลงไป และก็ใส่วันที่โอนนะคะ ใส่วันที่โอน ใส่เวลาในการโอน จำนวนเงินใส่ลงไปให้ครบ เพื่อที่บริษัทจะได้ทำการตรวจสอบให้กับเรานะคะ อ่า เสร็จแล้วแจ้งชำระเงินเลยค่ะ กดแจ้งชำระเงินนะคะ แค่นี้การสั่งซื้อสำเร็จกรุณา รอนะคะ ยืนยันการชำระเงินค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ในการ อัปเกรดเป็นมีตังเกอร์นะคะ ก็กลับมารออยู่หน้าหลักเนาะ ถ้าหลังจากที่บริษัทอนุมัติเสร็จแล้วนะคะ ตรงคำว่า user นะคะ จะกลายเป็น เอ เอส ทันทีนะคะ แค่นี้ ทุกท่านก็เป็น เอ เอส นะคะ สามารถรับลิงก์เพื่อไปแชร์ต่อสร้างรายได้กับมีตังแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังนะคะ